สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านมาสักการะสรีระสังขารหลวงพ่อสดวัดปากน้ำภาษีเจริญ วัดเก่าแก่สร้างในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนกลาง หลวงพ่อมีชื่อเสียงในการสอนวิปัสสนากรรมฐานกับบทสวดสัมมาอรหัง ที่มีพลังอานุภาพมากค่ะ เมื่อเข้ามาในวัดอันดับแรกคือการมากราบสักการะรูปหล่อหลวงพ่อสดค่ะ จากนั้นมาหอสังเวชนีมงคลเทพนิมิตชั้นสอง ประดิษฐานสรีระสังขารหลวงพ่อสด หลวงพ่อท่านมรณภาพเมื่อวันที่ 3 กุมภาพันธ์ พ.ศ. 2502 สิริอายุ 75 ปี โดยสังขารของหลวงพ่อไม่มีการเผา เพื่อให้ผู้มีจิตศรัทธาได้มากราบขอพรกันค่ะ สถานที่ต่อมาจะพาทุกท่านมากราบพระประธานในพระอุโบสถ พระพุทธมหามงคล เป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย และภาพจิตรกรรมฝาผนังที่ยังคงรักษาไว้อย่างงดงามค่ะ บริเวณหน้าพระอุโบสถจะพบพระพุทธธรรมกายเทพมงคล เป็นพระพุทธรูปองค์ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร สูงถึง 69 เมตร หน้าตักกว้าง 40 เมตร สร้างด้วยเนื้อทองแดงบริสุทธิ์ 99.99% เป็นพระพุทธรูปปางสมาธิเกศดอกบัวตูม ภายในพระเกศประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุค่ะ สถานที่ต่อมาพระมหาเจดีย์มหาราชมงคล มีทั้งหมด 5 ชั้น สูง 80 เมตร สร้างตามแบบสถาปัตยกรรมไทย ฐานสี่เหลี่ยมย่อมุมไม้ 12 เป็นเจดีย์ประยุกต์ผสมผสานระหว่างศิลปะยุครัตนโกสินทร์กับศิลปะยุคล้านนาค่ะ ชั้นที่ 1 ห้องมหาชนคุณารมณ์ เป็นพิพิธภัณฑ์พื้นบ้านจัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆค่ะ ชั้นที่ 2 ห้องธรรมกายคุณารมณ์ สำหรับจัดประชุมของคณะสงฆ์และปฏิบัติธรรมในโอกาสต่างๆค่ะ ชั้นที่ 3 ห้องสังฆคุณารมณ์ เป็นพิพิธภัณฑ์ของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ จัดแสดงสิ่งของเครื่องใช้ส่วนตัว และพระพุทธรูปโบราณที่หาดูได้ยากค่ะ ชั้นที่ 4 ห้องธรรมคุณารมณ์ ประดิษฐานหลวงพ่อทองคำ หรือรูปเหมือนพระมงคลเทพมุนีหลวงพ่อสดและบุรพาจารย์ท่านอื่นๆค่ะ ชั้นที่ 5 ห้องพุทธคุณารมณ์ ประดิษฐานเจดีย์แก้วองค์แรกของโลก มีชื่อว่าพระรัตนเจดีย์ศรีมหามงคล สร้างจากกระจกที่มีความหนา 1 เซนติเมตร วางซ้อนกัน 800 ชั้น แกะสลักด้วยมือ ฐานเจดีย์วัดโดยรอบ 7 เมตร สูง 8 เมตร ยอดเจดีย์บรรจุพระบรมสารีริกธาตุ และมีเจดีย์ทองคำครอบบนยอดของเจดีย์แก้ว รอบฐานของเจดีย์แกะสลักเป็นรูปพญานาค 80 ตน เท่ากับอายุของพระพุทธเจ้าค่ะ ท่านใดมีโอกาสอย่าลืมแวะมาทำบุญกันนะคะ ท้ายนี้ฝากกดติดตามและแสดงความคิดเห็นด้วยนะคะ และพบกันใหม่ในวิดีโอหน้า ขอบคุณที่รับชม สวัสดีค่ะ